สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ อ่า วันนี้เป็นเช้า ไม่สิ เที่ยงแล้ว อ่า เป็นเที่ยงของวันเสาร์ ดูเหมือนอากาศเช้ามาก ฝนไม่ ฝนไม่หยุดเลย ตกตั้งแต่เมื่อ อ่า เมื่อวาน จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุด ชื้นไปหมด ซักผ้าก็ไม่แห้ง อ่า เดี๋ยวพาดูก่อน ตัวนี้ อ่า ลูกค้ามาใช้บริการเป็นยางป้ายแดงค่ะ ลูกค้ามาเปลี่ยนยาง อ่า Bridgestone ตัวนี้ ตัวนี้ยางป้ายแดง เห็น เห็นสีไหม โอ้ยมันมองไม่เห็นสีอ่ะ อ่า ตัวนี้เป็นยางป้ายแดง หนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าค่ะ ในราคาที่เร้าใจ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ลูกค้าใช้รถนี่ต้องพึงยางด้วยนะคะ ดูด้วยว่ายางตัวเองสึกหรอหรือเปล่ามาเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยดีกว่าขายในราคาที่ไม่แพงค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแม็กและยางอ่ะ inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ากัน โบจะพูดทุกคลิปนะคะว่ารับประกันล้อแท้ค่ะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งไม่ทำสีแน่นอนจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ